สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกัญญาไกรคุ้ม รหัสนักศึกษา 64118383 ค่ะ จาก Sec ที่ 2 นะคะ วันนี้เรามาเตรียมสไลด์กันค่ะ เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันแรกคือแผ่นสไลด์ค่ะ ต่อมาคือ กระจกปิดสไลด์นะคะ อันเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ตัวอย่างตัวอักษรของเราค่ะ แล้วก็น้ำเปล่ากับหลอดหยดนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันค่ะ แล้วก็ที่คีบ แล้วก็สุดท้ายก็คือกระดาษทิชชู่นะคะ วิธีการที่ 1 ก็คือการเตรียมแผ่นสไลด์นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ เราจะหยดน้ำลงไปแค่เพียงเล็กน้อยก่อนนะคะ หยด2หยดก็พอค่ะ ลงบนตรงกลางนะคะ จะได้วางแผ่นตัวอักษรได้ง่ายค่ะ แบบนี้ แล้วก็เราใช้ที่คีบค่ะ คีบแผ่นตัวอักษรตัวอย่างของเราขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้นะคะ นำไปวางในน้ำที่เราได้หยดลงไปเมื่อกี้ค่ะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กดแผ่นของเราลงไปค่ะ ให้เปียกน้ำนะคะ ต่อมาถ้าเราเห็นว่า น้ำนะคะมันมากเกินไปเราก็ใช้ทิชชู่นะคะซับส่วนที่เกินออกมาได้ค่ะ นะคะแล้วก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปอีกทีนึงให้เราแน่ใจว่า แผ่น ให้เราแน่ใจว่าตัวอักษรของเรานะคะ เปียกน้ำดีแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็เช็ดนิดนึงรอบๆ โอเคค่ะ แล้วเราก็ใช้ กระจกปิดสไลด์นี่นะคะ ปิดลงไปค่ะ โดยให้มันทำมุม 45 องศานะคะ มันจะได้ ไม่มีฟองอากาศค่ะ โอเค เนี่ยค่ะทำแบบนี้มันจะไม่มีฟองอากาศเลยค่ะ ไม่รู้เห็นไหม ชึม นี่นะคะ มันจะทำให้ไม่มีฟองอากาศเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ